สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ดินด่วนสายล่องพิบูลนะครับ โอ้รถติดลมนะครับ แมคโคร2ตัวครับดันตูดคันหนึ่งดึงคันหนึ่งนะครับ ขาดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว1ชิ้นโซ่ นะครับ ยังอยู่กับ ทีมงานนุชวรามารวยนะครับกับทีมงาน โชควัฒนาครับผม ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยครับ โอ้ หนักเอาการครับ โอ้ มิดล้อครับมิดล้อ ใครที่ไม่มี ครีมพอกหน้าครับ นี่แหละครับ ดินตัวนี้แหละครับดีเลย อ้าวตัวแรงครับตัวแรง อย่า เย้ย ยับจะนับเดี๋ยว โอ้บุ้งกีใหญ่นะ บุ้งกี140นะนี่ เนี่ยถ้าใส่บุ้งกีใหญ่ก็จะประมาณนั้นครับแขนก็ ประมาณแขน นะ แตกร้าวครับผมน้ำหนักมันเยอะนะครับ อ๋อ นี่เป็นทีมงานของป๋าป๊อกเฮงครับ ทีมงานของป๋าป๊อกเฮงนะครับ ผมเคยวิ่งร่วมกับแกอยู่นะครับทีมงานนี้ป๋าป๊อกเฮงเคยแต่ก่อนผมขับรถน้ำให้แก นะครับ โอ้โหเปิดหน้าออกเป็นโคลนเลย โอ้โห ดินด้านใต้มันเป็นดินอะไรโอ้มีแต่โคลนทั้งนั้นเลย ยับยับยับ คันนั้นน่าจะเป็นอ้นวัฒนาหรือเปล่าครับเอง อ้าวเรียบร้อย ถอยตรงๆก่อนถอยตรงๆก่อน โอ้ยเรียบร้อยเลย อ้าวเรียบร้อยใหญ่ไปเลยโอ้ ยับ มันบ่ไปแล้วมันบ่ไปแล้ว อยู่ยิงนิ่งล้อนาจมบานเนี่ยโอ้ นี่แหละครับทำงานหน้าฝนแล้วก็เกี่ยวกับแล้วก็อีกอย่างพื้นที่ก็เป็นโคลนด้วยครับ ทำใจลำบากหน่อยครับเอา มีแต่คันแรงๆ โอ้โห เอารถไถมาช่วยแล้ว โอ้
เอาไม่ คุณถอยหลังเอาวะ
ดึงถอยแล้วทั้งนามันมุดแล้วนั่น
ถอยอย่างเดียวเนี่ย
ดูกัน ฝั่งนั้นก็เป็น มีแต่200ครับ มีรถเล็กแค่นี้ครับ3คันเนี่ยก็เป็น HS 105 130ครับแล้วก็120ครับผมมาร์คทีนะครับ ที่เหลือนี่มีแต่200ทั้งนั้นเลยนะครับ ฝั่งนู้นก็เป็น XCMG ครับต่อมาก็เป็นโคมัตสุนะครับ ฝั่งนู้นก็โกเบแล้วก็ซานี่ XCMG ฝั่งนู้นที่เห็นไกลๆนั่นก็เป็นซานี่ครับกับโกเบโก้ รุ่น8ครับ โอ้เยอะจัดครับเยอะจัด สนุกครับสนุก งานนี้ไม่ได้ชมนี่พลาดครับ เพราะว่า รถนี่อยู่เรียงหน้ากระดานเลยนะครับ มาแล้วครับรถโค้ก ไปขโมยรถโค้กมาจากไหนเนี่ยโอ้โห โอ้โหแรงครับแรง โอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยไม่อยู่ครับโอ้โห สุดจัดประหลัดบอก โอ้โห แจ๋วแจ๋ว ส่วนคันนั้นแคนเตอร์ครับ <coughs> เป็นไงมาไง โอ้ยเกาะโบเหมือนกันครับคันนั้น โอ้ย แต่ละคันนี้สุดจัด อ่ะ มาดูคันนี้บ้าง เป็นไงจะขึ้นไหมเนี่ย โอ้ ทางเขามีให้ไปก็ไม่ไป อ้าว โอ้โอ้โอ้ ขึ้นเป็นที่เรียบร้อย เกือบครับเกือบจูบกัน ทีมงานอ้นวัฒนาครับ โชควัฒนา อ่างศิลาส่งเข้าประกวดครับ ปล่อยมาแล้วครับ มาดู 7E ครับ 7E โอ้โหลื่นจัดเลยเนี่ยเรียบร้อย โอ้โห แจ๋ว โอ้โห รื่นครับรื่น ต้องรถไถคอย save ทางตลอดครับ รถไถต้องคอย save ทางตลอดนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะปิดท้ายกับCJ คันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะปิดท้ายคลิปกับ CJ คันนี้มาดูสิ รถแรงของเสียอ้นนะครับ หาปล่อยมาแล้วโอ้145เทอร์โบ โอ้สบายครับ โอ้โห ต้องขอขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ครับ มันฮาฮาครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้ สำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ